โอ้ยพี่เขาให้เยอะมากนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ ราคานี้คุ้มค่ามากนะคะ นี่เดี๋ยวนุ้ยให้ดู เดี๋ยวนุ้ยก็น้ำลายไหล <laughs> น้ำลายไหล อุ่นๆอยู่เลยนะคะ ต้มแซ่บนะคะหากว่ามันอร่อยเนี่ย เดี๋ยวครั้งหน้าไปซื้อมาเพิ่มนะคะ เดี๋ยวซื้อมาลองเชิงก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงอร่อยไหมนะคะ เดี๋ยวก็ต้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆคนนุ้ยเดวิสนะคะ วันนี้ค่ะนุ้ยจะมารีวิวของกินนะคะ เป็นของที่ไปซื้อมาจากตลาด Asian Market นะคะ เน้นว่าเป็นของกินนะคะ แล้วก็เป็นกับข้าวนะคะที่สั่งมาจากพี่คนไทยที่อยู่เมืองเดียวกันนะคะ ที่เมืองออสตินนะคะ คือนุ้ยเนี่ยปกติทำกับข้าวกินเองนะคะ แต่ว่ามันจะมีบางวันนะคะที่เอ่อเหนื่อยนะคะ กลับมาจากที่ทำงานแล้วเหนื่อยนะคะ บางทีเนี่ยก็ขี้เกียจทำกับข้าวนะคะ ก็เลยสั่งกับข้าวมากินดีกว่านะคะ ลองฝีมือพี่แม่ค้าด้วยนะคะ ก็ช่วยอุดหนุนกันไปนะคะ เป็นคนไทยที่อยู่ในเมืองเดียวกันเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะ มาดูสองถุงนี้ก่อนนะคะ ที่ไปซื้อมาว่านุ้ยได้อะไรมาบ้างนะคะ ได้มาสองถุงนะคะ มาดูกันเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมค่ะ ทอดมันนะคะ Product from Thailand นะคะ เป็นทอดมัน อันนี้อร่อยมากนะคะ เดี๋ยวเอาเข้าช่องฟรีซนะคะ เป็นทอดมันปลานะคะ อร่อยมากๆนะคะ ถ้าหากว่าใครเคยดูคลิปวิดีโอที่นุ้ยทำนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ เมนูนี้นะคะ ติดบ้านเอาไว้อร่อยมากนะคะ ก็จะเอาไปเข้าไมโครเวฟหรือว่าจะเอาทอดก็ได้ แต่ว่านุ้ยเนี่ยชอบแบบทอดนะคะ อร่อยสดๆใหม่ๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกุนเชียง ยี่ห้อนี้อร่อยมาก วันนี้โชคดีมากนะคะ คือไปแล้วเนี่ยเห็นในตู้แช่นะคะ เขามาของเยอะนะคะ ในตู้แช่เนี่ยมีกุนเชียงใหม่ๆเลยค่ะ นุ้ยก็เลยหยิบมาสองแพ็ค เพราะว่าในตู้นะคะ ในตู้แช่แข็งเนี่ยมันยังมีอีก ก็เลยซื้อมาตุนเอาไว้ ลืมบอกนะคะ เดี๋ยวนุ้ยค่อยบอกราคาที่หลังแล้วกันนะคะ แล้วก็มี นี่ค่ะ อันนี้ไม่เคยกิน กุ้ยช่ายนะคะ ขนมกุ้ยช่ายไส้ผักนะคะ อันนี้ไม่เคยกินค่ะ ซื้อมาลองกิน ถ้าหากว่ามันอร่อยเนี่ย เดี๋ยวครั้งหน้าไปซื้อมาเพิ่มนะคะ เดี๋ยวซื้อมาลองเชิงก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงอร่อยไหมนะคะ เดี๋ยวก็ต้องทำน้ำจิ้มเองนะคะ น้ำจิ้มเนี่ยทำน่าจะไม่ยากนะคะ น้ำจิ้มกุ้ยช่ายก็ออกหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ ก็ใช้ซีอิ๊วดำแล้วก็เอ่ออะไรอะน้ำส้มสายชูแล้วก็พริกสดนะ ลอง ลองของนะคะ แล้วก็อันนี้ นี่ของโปรดนะคะ ถ้าหากว่าอยู่ไทยเนี่ย ชอบกินมากนะคะ เคยทำกินเอง <laughs> ไม่สำเร็จนะคะ ทำออกมาไม่ไม่อร่อยเลย ก็เลยว่าซื้อมากินนะคะ แบบแช่แข็ง ยี่ห้อนี้ไม่เคยกินนะคะ อันนี้เนี่ยน่าจะมาใหม่ เขาสั่งมาใหม่นะคะ น่าจะ นี่ค่ะ ขนมถ้วย นี่นะคะ หน้าตาดีนะคะ ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ถ้าอร่อยเนี่ยเดี๋ยวนุ้ยซื้อมาเพิ่ม ซื้อมาสองแพ็คนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ นุ้ยก็เอาไปนึ่งนะคะ ใน ใน ในหม้อนึ่งนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยเขาทำมาพร้อมกินแล้วนะคะ บอก บอกแล้วว่า <laughs> นุ้ยเน้นของกินนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ ก็ไปรับของ เขานัด เก้าโมงครึ่งใช่ไหมคะ ตลาดเปิด เก้าโมงนุ้ยก็เลยไปช้อปปิ้งซื้อของก่อน แล้วก็ถึงเวลาก็ไปรับอาหารตามสั่งที่สั่งเขาเอาไว้นะคะ แล้วก็ซื้อซอสมาด้วย อันนี้ซอส เอ็กซ์ โอ นะคะ อ่านในรีวิวมาว่าทำกับข้าวใช้ซอส เอ็กซ์ โอ แล้วจะอร่อยนะคะ ใส่อะไรก็อร่อย ผัดใส่อะไรก็จะรสชาติกลมกล่อมนะคะ นุ้ยก็เลยลองดู ตอนแรกเนี่ยมองไม่เห็นนะคะ ในเชลฟ์ที่มันขายพวกซอสปรุงรสต่างๆ เพราะว่ามันมีเยอะมากหลายยี่ห้อนะคะ แล้วพอดีเนี่ยเหลือบตาไปเห็นเขียนว่า เอ็กซ์ โอ นะคะ ก็เลยจัดมาหนึ่งขวด ขวดนี้ยังไม่เคยลองนะคะ ต้องบอกก่อนว่าในชีวิตเนี่ยยังไม่เคยกิน อาหารที่ปรุงด้วยรสชาติของซอส เอ็กซ์ โอ เลย ถ้ามันเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวนุ้ยจะมาบอกนะคะว่ามันอร่อยไหมนะคะ นี่นะคะ เอ็กซ์ โอ ซอส แล้วก็พันท้ายนรสิงห์นะคะ น้ำจิ้มสุกี้อันนี้ต้องมีติดบ้านไว้นะคะ
น้ำจิ้มสุกี้เขามีเอ่อน่าจะ
มีเท่าที่เห็นน่าจะมีสองสูตรนะคะ แต่ว่านุ้ยชอบสูตรนี้ อร่อยนะคะ ก็เติมพริกสด เติมกระเทียม แล้วก็บีบมะนาวนะคะ ก็อร่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นซอสเย็นตาโฟนะคะ อันนี้มา อยากกินข้าวผัดที่มันเป็นสีแดงๆนะคะ นุ้ยก็เลยซื้อมานะคะ เผื่อว่าจะทำเย็นตาโฟกินด้วยเนาะ ซอสเย็นตาโฟ เอาละค่ะ เราก็รีวิวของที่ไปซื้อมาแล้ว เดี๋ยวมีอีก <laughs> ยังไม่หมด มีเห็ดนะคะ เห็ด แล้วก็ผักชี
ฝรั่งนะคะ
ผักชีใบเลื่อยนั่นเองนะคะ มีเท่านี้ค่ะ ผักมีแค่สองอย่าง นอกนั้นเนี่ยเป็นอาหารแช่แข็งแล้วก็ ที่นุ้ยรีวิวให้ดูเนี่ยแหละค่ะ ถัดมานะคะ แทนแทนแทนนะคะ อาหารที่นุ้ยสั่งมากิน อาหารตามสั่งที่สั่งมากินนะคะ จากพี่คนไทยนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ เขียนไว้เรียบร้อยนะคะ ของนุ้ย มาดูกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง เบื่อนะคะ ทำ ทำกินเองสำหรับฝีมือตัวเองนะคะ อยู่มาหกปีกินกับข้าวที่ทำเองเนี่ย เกือบทุกวันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองกินฝีมือคนอื่นบ้างเนาะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อทอด เนื้อแดดเดียวทอดนะคะ หน้าตาน่ากินอยู่เด้อ ร้อนๆเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวนุ้ย ถ้ากินเมนูนี้เนี่ย ต้องกินกับข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทำน้ำจิ้มแจ่ว นี่ค่ะ
หมูแดดเดียว
เออ ไม่ใช่หมูเนื้อแดดเดียวนะคะ ใครไม่กินเนื้อต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวอันนี้ โอ้ย พี่เขาให้เยอะมากนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็นขาหมู ขาหมูไข่พะโล้นะคะ พี่เขาจะขายแบบขาหมูเปล่าๆนะคะ หรือจะเอาข้าวขาหมูก็ได้ แต่ว่านุ้ยเลือกเป็นเอาเฉพาะขาหมูพะโล้นะคะ นี่ อุ้ยพี่ให้เยอะมาก นุ้ยจะบอกเลยว่านี่ราคานี้คุ้มค่ามากนะคะ นี่ เดี๋ยวนุ้ยให้ดู
นี่นะคะ พะโล้นะคะ ได้
ไข่สามลูกเลย นี่ น่ากินมากๆนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ คือพี่เขาก็จะส่งรายการอาหารมาแล้วก็ให้เราเลือกนะคะ ว่าเราเนี่ยอยากกินเมนูไหนก็สั่งไปนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวนุ้ยก็น้ำลายไหล <laughs> น้ำลายไหล เดี๋ยวนุ้ยก็หุงข้าวนะคะ เดี๋ยวกิน กินได้น่าจะประมาณสามมื้อบอกเลยนะคะ ว่าคุ้มมากเลยนะคะ ได้แล้วค่ะ กับข้าวของนุ้ยข้าวขาหมูนะคะ น้ำลายไหล ถัดมานะคะ เดี๋ยวมาดูอีก ยังมีอีกค่ะกับข้าว นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้มแซ่บนะคะ ต้มแซ่บเนื้อ อืม ให้ดูชัดๆ
นะคะ ต้มแซ่บ อุ่นๆอยู่เลยนะคะ
ต้มแซ่บนะคะ หนึ่ง
แล้วก็สุด
ท้ายค่ะ ทับทิมกรอบนะคะ เดี๋ยวให้ดู ทับทิมกรอบนะคะ ที่นุ้ยสั่งมากินในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะ ก็ทำงานหนักมาทั้งอาทิตย์แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากินของอร่อยๆกันดีกว่าเนาะ เพื่อเพิ่มพลังนะคะ เอ่อ สัปดาห์หน้านะคะ ก็จะทำงานอีกแค่สองวันเท่านั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงคริสต์มาสนะคะ วันหยุด วันหยุด holiday ค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ เอ่อ ได้หยุดนะคะ ก็ขอให้มีความสุขในช่วงหยุดเทศกาลนี้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ทำงานก็เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้นุ้ย ขอตัวลาไปก่อนนะคะ น้ำลายไหลค่ะ หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวไปหุงข้าวนะคะ แล้วก็เตรียมกินข้าวจัดของเข้าตู้เย็นนะคะ เอาไว้เจอกับนุ้ยใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคนวันนี้นุ้ยลาไปก่อนแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ